ก็สวัสดีนะครับก็เรามาพบกันอีกครั้งนะครับเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่2แล้วเนอะก็เป็นเดือน กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก็เป็นเดือนที่2แล้วแป๊บๆเดียวเองก็ปีใหม่ผ่านไปก็เข้าสู่เดือนกุมภาก็เป็นเดือนพิเศษด้วยนะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับนะ ใครที่มีความรักอยู่แล้วก็ขอให้รักยิ่งๆขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้เจอคู่ในวาเลนไทน์นี้นะแอดมินก็ขออวยพรนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูดวงกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะประจำเดือนกุมภาพันธ์ก็ 12 ราศีนะครับก็แอดมินก็จะขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับทุกๆราศีนะใน12ราศีเนี่ย ประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปีถึงสิ้นปีนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ มาเปิดไพ่ดูดวงกันเลยนะครับ ราศีที่2นะครับเราก็มาถึง คิวของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะครับ ของท่านที่เกิดในวันที่14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะมาดูกันหน่อยว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับ เดือนนี้กุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับการงานการเงินความรักสุขภาพและก็โชคลาภด้วยว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะ ก็ เหมือนเดิมครับแอดมินก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับสำรวมจิตนะเพื่อความแม่นยำของไพ่นะครับเป็นเวลา30วินาทีและแอดมินจะทำการหยิบไพ่ขึ้นมาทำนายครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิลูกแก้วจักรพรรดิประคำจักรพรรดิ108 เม็ดบทสวดมนต์และมีอีบุ๊ก9พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 นี้นะ ไพ่ทั้ง10ใบนะครับก่อนแอดมินจะทำการเปิดนะแอดมินก็ ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ไพ่ที่แอดมินเปิดขึ้นมาทุกใบนะเป็นไพ่ที่ มีความหมายที่ดีทุกใบนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ แทบจะไม่มีเลยนะขอให้ผ่านตลอดนะครับการงานการเงินความรักสุขภาพท่านดีเยี่ยมในเดือนนี้นะแอดมินอวยพรนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภคือไพ่ ขึ้นมาไพ่เรื่องการงานเลยนะครับไพ่8ไม้เท้า Eight of Wands ไพ่8ไม้เท้านะ เดือนนี้นะครับ หน้าที่การงานของท่านนะแอดมินพูดก่อนนะครับของชาวราศีพฤษภนะ หน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นงานเอกชนก็ดีนะครับงานราชการก็ดีนะ เดือนนี้หลายท่านนะครับแอดมินบอกว่าเป็นนิมิตหมายให้ดีนะหลายๆท่านเนี่ย มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ข้าราชการที่แอดมินรู้จักเนี่ยของชาวราศีพฤษภเดือนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนก็ดีหรือข้าราชการประจำก็ดีนะข้าราชการครูพลเรือนอะไรก็ดีหลายคนที่แอดมินรู้จักมา มีการเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือมีการถ่ายเทโยกย้ายงานไปทำงานในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับ มีหน้าที่การงานที่เจริญสูงขึ้นนะไพ่แปดไม้เท้าเรียกว่าการงานของท่านมีการเจริญเติบโตไปในทางที่ดีนะครับเขาเรียกว่าเติบโตในสายงานอ่ะมีความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานดีขึ้นเงินเดือนสูงขึ้นตอนนี้มันเกิดตรงนี้ขึ้นมา ก็แอดมินก็ถือว่าดีใจด้วยนะครับกับเหตุการณ์ณปัจจุบันแม้กระทั่งผู้ประกอบการธุรกิจส่วนใหญ่ก็แล้วแต่นะ ในช่วงเดือนนี้เขาเรียกว่าผลประกอบการนะครับการค้าผลกำไรของชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้ก็นะพยายามรักษามาตรฐานเอาไว้นะครับอย่าประมาทนะ ส่วนท่านที่ได้ไปเริ่มต้นงานใหม่คนที่เคยตกงานก็ดีนะครับเดือนนี้ก็จะมีงานเข้ามานะครับงานที่เคยสัมภาษณ์ทิ้งเอาไว้ตั้งแต่บางคนที่สัมภาษณ์งานไปก่อนปีใหม่ก็มีนะ ที่ไม่ได้งานมาจนทุกวันเนี่ยก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องการได้งานนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็ได้ตรงนี้ก็ ขอให้ทุกท่านชาวราศีพฤษภนี้นะครับก็ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะถือว่า8ไม้เท้าอ่ะเป็นไพ่แห่งนิมิตใหม่ให้ดีนะครับ โอเค เรามาต่อกันใบที่2ไพ่ใบที่2ต่อเนื่องจากไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภคือ ไพ่ใบที่2ไพ่ Temperance แอดมินได้พูดไปแล้วนะเรียกว่าการงานท่านมีการขยับขยายมีการเปลี่ยนไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นในรูปเนี่ย Temperance เนี่ยก็จะเป็นรูปของเห็นไหมหญิงสาวนะครับกำลัง ขออภัยครับ หญิงสาวนะครับนั่งอยู่กลาง แม่น้ำนะกลางน้ำตกเนี่ยแล้วก็จะตัก ถ้วยจากอีก เหยือกหนึ่งเทไปอีกเหยือกหนึ่งมันบ่งบอกถึงว่าเดือนนี้กุมภาพันธ์นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นนะ ตำแหน่งบางคนทำงานตำแหน่งเดิมๆเนี่ยนะครับอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปทำงานที่ออฟฟิศใหม่ไปทำงานที่บริษัทใหม่ มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นอย่างล่าสุดเนี่ยรุ่นน้องแอดมินเนี่ยชาวราศีพฤษภเหมือนกันนะครับมาปรึกษาเพิ่งไม่กี่วันนี้เอง ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่แอดมินก็ดูเผื่อไว้เลยแล้วกันว่าทำงานที่เก่ามาเป็นเวลา8ปีนะครับ ปรากฏว่า คนในองค์กรคนในออฟฟิศเนี่ยแต่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ ทำงานด้วยความแบบว่าไว้วางใจกันแหละ แต่เวลามีการยกมือโหวตว่าคนนี้เหมาะสมกับการไปเจรจาไปติดต่อไปพูดคุยกับลูกค้าไหมเหมาะสมจะให้มอบงานมอบโปรเจกต์งานชิ้นนี้ให้กับ นายคนนี้ไปดูแลไหมปรากฏว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับของเพื่อนในองค์กรด้วยกันนะครับเหมือนว่า อยู่มา8 ปีแหละเขาเรียกว่าทำอะไร ก็แบบ ตำแหน่งไม่ได้เติบโตขึ้นแต่โอเคที่ว่าเงินเดือนเนี่ยมันขยับขึ้นทุกปีทุกปีอยู่แล้วก็เงินเดือนก็เราครึ่งแสนได้ทุกวัน ตอนนี้ก็เลยว่ามี ผู้ใหญ่บริษัทหนึ่งเนี่ยมาเสนองานให้นะครับจากเงินเดือน 50,000 ทุกวันนี้นะ เสนองานประจำมาทำงานที่ใหม่ครับ จากเงินเดือนเกือบ 50,000 45,000 46,000 เนี่ยฮะเป็นเงินเดือน 80,000 เลย 75,000 ถึง 80,000 โอ้เกือบเท่าตัวเลยนะ เขาเรียกว่าตอนนี้เหมือนว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความเจริญมาบังเกิดขึ้นคุณมีหนทางที่จะมีความก้าวหน้าขึ้นคุณไปเลยนะครับ แต่คุณต้องชัวร์นะว่าที่ที่คุณไปงานที่คุณได้รับใหม่หรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันมีนิมิตหมายที่ดีอะที่คุณไปแล้วคุณสามารถ เจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าได้คุณไปเลยเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นทั้งการงานการเงินนะครับตรงนี้เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักในเดือนนี้หลักเลย2ใบ จากไพ่8ไม้เท้าแล้วก็มาไพ่ The Temperance นะครับไพ่ของหญิงสาวเทจากแก้วน้ำอีกแก้วนึงไปอีกแก้วนึงเรียกการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีความเจริญที่สูงขึ้นนะครับแอดมินก็ขอดีแสดงความยินดีด้วยกับชาวราศีพฤษภนะ เรามาต่อกันใบที่3นะครับไพ่ดีนะ2ใบใบที่3ก็ถือว่าขอเป็นไพ่ที่ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องมีอะไร สะดุดกลางคันไพ่ใบที่3ของชาวราศีพฤษภคือไพ่ King of Cup ไพ่พระราชาถือถ้วยนะมาแล้วไพ่พระราชาถือถ้วยตรงนี้แอดมินจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับความรักก็ได้ความสัมพันธ์ของ คนรอบข้างคนใกล้ตัวความรักแล้วกันนะ แอดมินบอกแล้วว่าจากไพ่8ไม้เท้ามา Temperance เนี่ยใบ1ใบ2 8ไม้เท้าใบ1ใบ2 Temperance นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ King of Cup เนี่ยนะครับตัวชีวิตของคุณนะครับเรื่องความสัมพันธ์มิตรภาพของคนใกล้ตัวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ ในเดือนนี้นะครับของชาวราศีพฤษภนะ สำหรับคนที่โสดนะครับคนที่ยังไม่มีแฟนนะ มีเกณฑ์เจอนะครับ เรียกว่าคนที่เราคุยได้ถูกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายและคุณสุภาพสตรีก็แล้วแต่นะ มีเกณฑ์เจอคนถูกใจ ในเดือนนี้นะครับพูดคุยกันเขาเรียกว่าเคมีตรงกันคุยกันรู้เรื่องและ นะครับคนที่จะเข้ามาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความโรแมนติกเนี่ยเพราะว่า King of Cup เนี่ยไพ่พระราชาถือถ้วยมันต้องบอกแล้วว่าไพ่ถ้วยนี่คือไพ่แห่งว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรู้สึก ความรักพวกนี้นะครับเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาอกเอาใจเก่งนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแคร์ความรู้สึกคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะ แคร์ความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยนะทั้งชายทั้งหญิงเลยเนี่ยจะเข้ามามีเดือนนี้นะความรักของคนโสดเข้ามาส่วน คนที่ ไม่ได้โสดคนที่มีคู่แล้วก็นะครับในเดือนนี้ก็อาจจะเจอเพื่อนที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ว่าโอเคแคร์ความรู้สึกของเรานะครับเข้ามาคอยพูดคุยคอยให้กำลังใจเราเป็นเพื่อนที่มีความจริงใจเป็นเพื่อนที่ดีเราคนหนึ่งเลยเนี่ยคุณจะได้เจอเพื่อนพบเจอเพื่อนใหม่ๆนะแยกประเด็นนะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์เจอคู่นะครับสำหรับคนไม่โสดเนี่ยก็จะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ก็เรื่องรักซ้อนเรื่องอะไรแอดมินก็ไม่ต้องพูดนะเพราะท่านน่าจะรู้กับใจแล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแอดมินไม่ต้องมาย้ำมากแล้วเรื่องของ รักซ้อนอะไรพวกนี้แหละมันไม่มีเข้ามาเดือนนี้ก็โอเคครับสำหรับคนที่ กำลังจะมีความรักก็ขอให้มีความสุขสมหวังโชคดีในเดือนนี้นะ เรามาต่อกันไพ่ใบที่4นะครับ <coughs> ไพ่ใบที่4ของชาวราศีพฤษภคือไพ่ใบที่4มาโอ้โหมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเห็นไหมไพ่ใบที่4ไพ่6ไม้เท้าดูรูปด้วย อัศวินนั่งบนหลังม้าศึกเห็นไหมแล้วก็ถือไม้เท้ามีช่อชัยพฤกษ์คล้องที่ไม้เนี่ยนะแล้วรอบๆก็จะเป็น ไม้เท้าปักเรียงรายเอาไว้ ถ้าพูดตามภาพตามแบบของไพ่ก็คือว่ามีการเฉลิมฉลองนะครับ มีการยินดีมีการเฉลิมฉลองกับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะครับ ฉลองกับบริษัทใหม่กิจการใหม่ๆเข้ามาหรือการเฉลิมฉลองเรื่องความรักเรื่องการแต่งงานก็เป็นไปได้โดยรวมถือว่าแอดมินถือว่าโอเลยนะทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักค่อนข้างจะดีด้วยในเดือนนี้นะครับของชาวราศีพฤษภเนอะ ทำอะไรก็พยายามรักษามาตรฐานไว้นะครับ เขาเรียกว่ารักษาความดีประดุจดั่งเกลือรักษาความเค็มนะครับ การงานก็เหมือนกันคุณทำอะไรเนี่ยคุณเป็นคนชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทน มีความขยันขันแข็งนะวัวกระทิงอ่ะนะ ราศีพฤษภก็เป็นราศีของอะไรวัวกระทิงใช่ไหมนั่นแหละเป็นคนทำอะไรถึกทนนานนะครับเป็นคนที่ มีความอดทนค่อนข้างสูงนะเป็นคนที่แบบไม่แคร์คำพูดคำจาคนรอบข้างใครจะว่าไงก็เรื่องของเขาเราทำของเราดีที่สุดนะตัวคุณเนี่ยได้มาซึ่งความสำเร็จนะยินดีด้วยเลยในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับ5ใบมายังไม่มีเรื่องอุปสรรคหรือว่าคนคอยนินทาว่าร้ายคนคอยเลื่อยแข้งเลื่อยขายังไม่เจอนะ5ใบที่ผ่านมา แต่ก่อนหน้านี้ราศีเมษจะมีมาสะดุดอยู่ตรงนิดนึงเรื่อง คนให้ร้ายว่าตีฉินนินทาหรือเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ก่อนหน้านี้มันจะมีของชาวราศีเมษมั้ง มาต่อใบที่5เลยของชาวราศีพฤษภไพ่ใบที่5คือ ไพ่ใบที่5ไพ่ Eight of Cup Eight of Cup ไพ่1ถ้วยนะครับน่าเห็นไหมทุกอย่างในการเริ่มต้นนะครับเดือนนี้สำหรับใครหลายๆคนนะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยมีการเริ่มต้นที่ดีไพ่1ถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าการเริ่มต้นมิตรภาพใหม่ๆเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆเข้ามานะครับมีคนอยากจะมาเข้าหาคุณนะ เดือนนี้ที่แอดมินดูเนี่ยไม่ได้มีบางคนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มา หาผลประโยชน์อะไรเลยเข้ามาเพื่อต้องการจะผูกมิตรอยากรู้จักกับคุณนะครับอยากมาทำธุรกิจร่วมกับคุณหรืออยากมาเป็นเพื่อนบางคนก็อยากจะมารู้จักเพื่อสานสัมพันธ์เป็นแฟนเป็นคนรักในอนาคตก็มีเข้ามาเดือนนี้นะ เนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นสิ่งดีเข้ามา เปิดรับสิ่งดีนะครับนะของชาวราศีพฤษภเดือนนี้นะแอดมินขอแนะนำเสริมนิดนึงนะครับก็พยายามทำบุญนะครับเดือนนี้ทำบุญประเภทแบบว่าสังฆทานวิหารทานธรรมทานและชาวราศีพฤษภเดือนนี้นะครับแอดมินอยากให้ถวายเกี่ยวกับพวกของหอมนะ ถวายของหอมพระก็ได้ไม่ใช่ว่าเอาน้ำหอมไปถวายพระไม่ใช่นะ เวลาเราบูชาพระเนี่ยทุกวันนี้แอดมินทำแนะนำเลยก็ได้นะครับใครที่มีพระบูชาที่บ้านนะ พระพุทธรูปหิ้งบูชาก็ได้นะครับ เราหาน้ำหอมอะไรก็ได้น้ำหอมเป็นซีซีจะเป็นน้ำอบไทยน้ำหอมที่เราใช้ก็ได้เราเอามาขวดเลยนะอย่าไปใช้เองนะ เอามาตั้งไว้หน้าหิ้งพระนะครับเวลาเราสวดมนต์เราไหว้พระอะไรก็แต่นะครับเอาน้ำหอมอ่ะ ฉีดพรมนิดๆฉีดพรมนิดๆที่องค์พระนะครับตรงนี้ มันได้ด้านไหนรู้ไหม การถวายน้ำหอมพระนะครับนะมันทำให้ตัวคุณเนี่ยต่อไปเนี่ยการงานเนี่ยจะมีความเจริญนะครับชื่อเสียงของคุณต่อไปจะมีการฟุ้งขจรกระจายไปเหมือนดังกลิ่นน้ำหอมที่คุณได้ถวายแด่พระอันนี้เรื่องจริงนะลองทำดูแอดมินนี้ชอบมากเลยอะไรที่แบบว่าเป็นดอกไม้ ของหอมเนี่ยแอดมินชอบไปถวายพระเคยไปขึ้นหนึ่งที่ว่าถ้าจำไม่เมื่อถ้า7ปีที่แล้วนะปี57เนี่ยไปกับเพื่อน ไปขึ้นเขาวงพระจันทร์นั่นน่ะที่จังหวัดลพบุรีเนี่ย ถ้าใครเคยฟังน่าจะเคยไปเขาวงพระจันทร์เนี่ย ทางขึ้นนี้ 3,760 ขั้นเกือบ 3,800 เนี่ยระหว่างทางขึ้นที่พักนะครับก็จะมีพระประธานแอดมินชอบนะเอาน้ำหอมไปฉีดพรมองค์พระประธานขึ้นไปก็ไปเอาน้ำหอมเนี่ยไปพรมตามพระประธานต่างๆที่มีไปพรมพระบรมสารีริกธาตุบ้าง ไปพรม พระพุทธบาทบ้างตรงนี้มันก็แบบว่า เชื่อว่าให้ชีวิตการงานของเรานะครับดีขึ้นแล้วก็ทำอะไรก็จะมีแต่ความคล่องตัวนะเมื่อเราสามารถประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะมีชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลตรงนี้เป็นความเชื่อนะครับนะลองทำดูได้ตรงนี้ ออกนอกเรื่องไปพอสมควรนะขออภัยเรามาต่อกันไพ่ใบที่6กันนะครับไพ่ใบที่6ของชาวราศีพฤษภคือ ไพ่ ใบที่6ขึ้นมาสะดุดนิดนึงละไพ่เดอะมูน ไพ่แห่งดวงจันทร์ พระจันทร์ร้องไห้นะ พระจันทร์ร้องไห้ในสภาพเนี่ยโอ้บ้านเมืองมีแต่ความเงียบงันนะครับเงียบเง่าเอ้ยมีความเงียบงัน ส้อยเศร้าเหงาหงอยแอดมินก็ลิ้นพันละ <laughs> ขออภัยนะพระจันทร์ร้องไห้นะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแอดมินจะขอพูดนิดนึงนะครับไพ่ใบนี้นะ ดวงก็แอดมินเปิดมาก่อนในเดือนกุมภาพันธ์5ใบแอดมินถือว่ามันดีมากเลยนะของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับความรู้สึกที่เกิดในใจของท่านปัญหาในใจ ปัญหาที่มันยังค้างคาใจอยู่นะครับเขาเรียกว่ามันมีปม แอดมินว่านะ The Moon เนี่ยมันเป็นเรื่องของปมปัญหาในใจของชาวราศีพฤษภนะครับตัวท่านอาจจะมีปมบางอย่างในใจที่ว่ายังเคลียร์ไม่ตก นึกทีไรเนี่ยมันจี๊ดในหัวใจนึกทีไรเนี่ยมันเจ็บแปลบในใจทุกทีเนี่ยเป็นจริงใช่ไหม <laughs> The Moon เข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะครับอาจจะเป็นเรื่องของความรักครั้งเก่าก็ได้เรื่องของที่มันยังไม่เคลียร์มันยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเฮ้ยเรายังไม่เคลียร์ว่ะ มันนึกถึงเรื่องนี้ทีไรแล้วมันยังจี๊ดในใจอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ว่ามันทำให้ตัวท่านเนี่ยเวลานึกถึงเรื่องนี้ทีไรเนี่ยเกิดความเจ็บปวด เกิดความไม่สบายใจเกิดความแค้นอกแค้นใจทำให้จิตใจเศร้าหมองนะครับ แอดมินอยากแนะนำนิดนึงว่าพยายามปล่อยวางนะ ปีใหม่แล้วนะครับเรื่องอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย The Moon เนี่ยพยายามปล่อยทิ้งไปนะ เรื่องอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้นะครับเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะ เราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วทำให้มันเต็มที่แล้วแต่ มันไม่ได้ดั่งตั้งใจมันทำให้รู้สึกว่า ใจเรามันไม่สบายใจใจเรามันไม่รู้สึกโอเคเนี่ยนะครับท่านต้องปล่อยวางนะ พยายามแผ่เมตตาสวดมนต์เจริญภาวนามากๆนะครับ แอดมินขอเสริมนิดนึงนะเมื่อกี้พูดไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำทานอ่ะ ถ้าเราอยากมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ต้องให้จิตใจฟุ้งซ่านมากเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราเดินง่ายสุดละกันแอดมินว่าจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะ เดินกำหนดก็ได้ว่าซ้ายพุทขวาโทซ้ายพุทขวาโทอย่างนี้ก็ได้ให้เรามีสติอยู่กับคำภาวนานะครับหรือเวลานั่งเนี่ยเราภาวนาพุทโธเราจะสวดมนต์ตลอดเวลาก็ได้ไม่ให้จิตเราเนี่ย มันเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมานะครับเวลาเราฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่คิดเรื่องเก่าๆขึ้นมาแล้วใจเรามันเกิดความทุกข์เนี่ยมันจะไม่ดีนะแอดมินก็ขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับถ้าพูดมากเกินไปก็ขออภัยด้วยนะ มาเรามาต่อกันเลยที่ไพ่ใบที่7ไพ่ใบที่7ของชาวราศีพฤษภคือไพ่ใบที่7ไพ่9เหรียญนะ ไพ่9เหรียญการเงินของท่านนะโอเคเลย Nine of Pentacles 9เหรียญนะ การเงินอะไรต่อมานะครับการงานของท่านมันดีขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยการเงินของท่านก็จะมีเงินทองไหลมาเทมานะครับ แต่ไพ่9เหรียญตรงนี้มันติดอยู่ตรงนึงว่าตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่า ของชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะมีความรู้สึกไม่ค่อยพอความหมายก็คือว่าเหมือนว่า คุณทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จแล้วแต่ลึกๆในใจของคุณอ่ะอย่างเช่นว่าคุณตั้งเป้าไว้สัก 100% เนี่ยแต่ความสำเร็จที่มันได้มาคุณได้มา90กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันยังรู้สึกว่าไอ้ส่วนต่าง 5% 6% ก็แล้วแต่ที่คุณยัง มันไม่เต็มร้อยเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจคิดมากรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่กับมันแอดมินบอกเสมอว่า ถ้าคุณทำอะไรอย่างทุ่มเทอย่างสุดความสามารถทำมันอย่างเสมอต้นเสมอปลายแล้วมันได้แค่ไหนคุณเอาแค่นั้นครับนะ คือรู้จักคำว่าความพอดีนะแล้วคุณจะมีความสุขตอนนี้แอดมินถือว่าคุณดีมากเลยทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรัก ที่เข้ามาก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่แค่คุณมาติดที่ว่ามีเรื่องคาใจบางเรื่องที่คุณยังคิดไม่ตกนึกถึงมันทีไรคุณจะเจ็บปวดในใจทุกทีตรงนี้พยายามไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาลองทำดูนะ ลองหาศึกษาเอาแล้วก็พยายามฝึกเอาถ้าเราไม่ฝึกอันนี้คุณก็จะทุกข์กับมันต่อไปในเรื่องของใจมีปมในใจพวกนี้ พยายามแก้ไขแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างคุณทำมันดีที่สุดแล้วคุณไม่ต้องไปโทษตัวเองได้แค่ไหนแค่นั้นแต่ขอให้ว่าให้ทำเต็มที่กับมันนะครับการเงินดีนะถือว่าสำเร็จมากในเดือนนี้นะครับ มาต่อในไพ่ใบที่8ไพ่ใบที่8เห็นไหม Heart Attack นะหัวใจสลายไพ่3ดาบเนี่ย มันมีเข้ามา ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะคุณไม่ไอ้ไพ่ดาบ3เล่มเนี่ยนะ ปักหัวใจตรงนี้ มันเป็นเรื่องของคุณคิดมากคุณกังวลนะครับของชาวราศีพฤษภเนี่ยกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คิดมากในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วคุณยังปล่อยวางไม่ได้ระมัดระวังเลยนะถ้าคิดมากระวังจะไม่สบายล้มหนอนมอนเสือลงได้นะครับอย่าเครียดนะแอดมินเตือนนิดนึงนะชีวิตเนี่ยในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะดีแล้วการงานการเงินเนี่ยแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ มีการเริ่มต้นหลายๆอย่างเริ่มต้นในทางที่ดีขึ้นนะอะไรที่ปล่อยวางได้ปล่อยนะครับนะแอดมินเตือนไพ่3ดาบนี่นะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะล้มหนอนมอนเสือเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้โอเคนะครับแอดมินขอแค่นั้นนะ นั่นน่ะเป็นเรื่องที่โตคุณต้องเข้าไปแก้ไขตัวคุณเองเรื่องของใจคุณอย่างเดียวตอนนี้ไม่ได้มีว่าใครมาทำให้คุณเจ็บป่วยใครมาทำให้คุณแค้นใจเลยมันเรื่องความในใจของคุณปัญหาในใจที่แอดมินบอกเนี่ย ไพ่ The Moon นะครับ เนี่ยมาประกอบไพ่ใบที่8ไพ่3ดาบปักหัวใจเนี่ยนะระวังล้มหนอนมอนเสือนะอย่าคิดมากอย่ากังวลอะไรโรคเครียดเนี่ยระวัง โรคนอนไม่หลับเนี่ย ดูแลตัวเองดีๆ ไพ่ใบที่9ต่อนะครับของชาวราศีพฤษภคือไพ่ใบที่9ไพ่8เหรียญนะเนี่ย ในรูปนะครับจะเป็นภาพของหญิงสาวนะครับกำลังนั่งจัดเงินตราอยู่เหมือนกำลังนั่งประดิษฐ์เงินก็ได้เนี่ย ตัวคุณเป็นคนเก่งนะเนี่ย ไปที่ไหนก็มีคนรับไปที่ไหนก็มีคนอยากได้คุณมาร่วมงานมาทำงานด้วยนะถือเป็นคนที่คุณที่มีเป็นคนที่มีศักยภาพเลยลักษณะคุณเรียกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำคนทำอะไรก็แล้วแต่ก็มักจะประสบความสำเร็จมีคนชื่นชมนะครับแต่อย่าท้อแท้อย่ามองตัวเองในแง่ลบสู้ต่อไปนะครับตรงนี้ มาเรามาต่อใบที่10เลย ใบที่10มาสรุปกันเลยนะครับใบสุดท้ายของชาวราศีพฤษภคือ The High Priestess สรุปเลยนะครับมาติดสะดุดนิดนึงนะใบที่10ไพ่ แอดมินจะเรียกนี้เสมอว่าไพ่ราชินีแห่งน้ำแข็งก็ได้ ราชินีแห่งดวงจันทร์ก็ได้นะเมื่อกี้ The Moon ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาก็ของจอ The High Priestess เนี่ย ราชินีแห่งดวงจันทร์นะราชินีแห่งน้ำแข็งก็ได้ มีความเย็นชานะ ตรงนี้นะครับโอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดอ่ะแต่มาสะดุดตรงนี้สิ่งสำคัญคุณต้องแก้ปัญหาที่ใจของคุณนะครับอย่าให้ใจคุณแบบ เกิดความเศร้าหมอง ตรงนี้ นะ อย่าให้ใจเกิดความเศร้าหมองนะครับพยายามมองทุกอย่างให้เป็นแง่บวกขึ้นนะในชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะและสรุปตรงนี้นิดนึงนะ ระมัดระวังเรื่องของบุคคลที่3ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะครับเรื่องของการแอบแฝง การมองหาผลประโยชน์นะครับการเข้ามาหรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับการชู้สาวช่วงข้ามคืนเนี่ยเขาเรียกมีความสัมพันธ์ข้ามคืนเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีไม่งั้นจะมีปัญหาตามมาได้โดยรวมนะ แต่หลักใหญ่ๆโดยรวมแล้วถือว่าแอดมินมองให้เลยว่า 80% ถึง 90% มันดี ที่เหลือเนี่ยมันมีไพ่ The Moon ไพ่3ดาบนะครับปักหัวใจแล้วก็ไพ่ High Priestess เนี่ยระมัดระวังเรื่องความคิดความกังวลในใจนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีขึ้นนะครับ โอเคนะอันนี้ก็เป็นจบคำทำนายไพ่ยิปซีทั้ง10ใบนะครับของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 ไม่ 64 นะเดี๋ยวแอดมินพูดผิด 65 นะครับ ก็โอเคครับก่อนจบนี้แอดมินก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอนะแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทั้งด้านการงานการเงินความรักสุขภาพแข็งแรงนะครับและมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทั้งหน้าที่การงานทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ